สวัสดีครับเนาะมื้อนี้ก็มาสองคนนะครับ มากับน้องลินนะครับเนาะ วันนี้ไม่ได้ไปไหนนะครับก็ ทำคลิปออกไปแล้วนะครับเนาะคลิปของน้องบูมกับ หลวงพี่ที่ฝันนะครับเนาะ ก็นั่นแหละครับก็คือ น้องบูมจับลอตเตอรี่นะครับเบิ้งเอาเลยครับเรื่องลอตเตอรี่งามครับเนาะของน้องบูมนะครับ แล้วก็ของพี่ฝันนะ มีผู้หญิงเขียนให้นะครับที่อยู่ในคลิปนั่นแหละครับ ที่สไตล์ธนากรเว้าไปให้ฟังแล้วนะครับเนาะ วันนี้ก็เหมือนเดิมนะครับเนาะเหมือนเดิมนะครับ ก็คือหวยรายวันนะครับเนาะหวยรายวันนะครับ แล้วก็คือฮานอยนะครับฮานอยนะครับ แล้วก็ โชคลาภเมื่อวานก็ เฉียดไปอีกแล้วเนาะเมื่อวันก่อนออกทั้งสองหน่อย เมื่อวานเฉียดอีกแล้วนะครับ วันนี้คงจะเข้าตรงๆนะครับเนาะสำหรับแฟนคลับทุกท่านนะครับเนาะที่เข้ามาแล้วได้โชคได้ลาภจากช่องสไตล์ธนากรนะครับเนาะ ก็หวยสไตล์ธนากรก็มีแค่นั้นแหละหวยใหญ่ก็มีแค่นั้นแหละครับเนาะก็ไม่เยอะนะครับ มีอยู่ของหลวงพี่กับน้องบูมนะครับเนาะ น้องบูมงวดนี้คงจะเฮงๆปังๆกันทุกท่านนะครับเนาะที่ได้เข้ามาดูได้เข้ามาชมนะครับเนาะ ก็ มีอะไรก็มาแบ่งปันนะครับเนาะก็เพื่อ เป็นแนวทางให้แฟนคลับทุกท่านได้พิจารณาเอานะครับเนาะว่าตัวไหนชอบเป็นพิเศษหรือตัวไหน ที่ชอบส่วนตัวก็จัดเลยนะครับเนาะสำหรับหวยฮานอยวันนี้นะครับเนาะหวยฮานอยวันนี้ก็มีตัวไหนบ้างเดี๋ยวมาดูกันนะครับ ว่าจะเด็ด ไหมวันนี้นะครับ วันนี้คงคิดว่าเด็ดเหมือนเดิมนะครับเนาะเพราะว่า น้องดินอยู่นี้แล้วก็โอเคนะครับ มีตัวไหนบ้างก็ จะมีนะครับจดไว้นะครับมี 41 นะครับ 40 นะครับ 45 นะครับ 35 นะครับ 56 นะครับ 42 นะครับ นี่ละคือ ฮานอยวันนี้วันที่ 12 มกราคม 64 นะครับ ขอให้พิจารณานะครับ พิจารณาเอาว่าชอบ ตัวไหน เป็นส่วนตัวที่ชอบมากที่สุดก็จัดตัวนั้นนะครับนะ มี 6 คู่เหมือนเดิมนะครับ ก็วันนี้นะครับ ผมกับน้องลินก็ได้มา คู่กันนะครับ วันนี้คงจะ เฮงเฮงปังปังกันทุกท่านนะครับเนาะก็อย่าลืมนะครับ วันนี้ ฮานอยเย็นนี้เงินเต็มกระเป๋ากันทุกท่านแน่นอนนะครับเพราะว่า ดวง เริ่มจะดีขึ้นมานะครับเนาะถ้าใครเข้ามาดูคนนั้นจะได้ร่ำได้รวยนะครับจะได้มีเงินเต็มกระเป๋านะครับจากสไตล์ธนากรนะครับเพราะว่าสไตล์ธนากรมีแต่โชคมีแต่ลาภมาให้ทุกท่านนะครับมาแบ่งปันกันแล้วก็เป็นแนวทางนะครับเป็นแนวทางให้แฟนคลับทุกท่านได้พิจารณาเอานะว่า ตัวไหนสมควรที่เราจะหนักหรือเราจะเบานะครับนะก็จะบอกอีกครั้งหนึ่งว่ามีตัวไหนบ้างนะครับมีนะครับ41นะครับ40นะครับ45นะครับ35นะครับ56นะครับ42นะครับนี่แหละครับคือ สไตล์ธนากรมีอยู่6คู่อย่างนี้ให้ตลอด6คู่นะครับนะก็วันนี้คงจะร่ำๆรวยๆกันนะสำหรับแฟนคลับที่เข้ามาช่องสไตล์ธนากรนี้เหมือน พี่น้องเหมือนบ้านหลังเดียวกันนะครับมีอะไรสไตล์ธนากรก็มาแบ่งปันให้ พี่น้องแฟนคลับทุกๆท่านนะครับก็ขอบคุณอีกครั้งนะครับสำหรับแฟนคลับที่ไม่ทิ้งกันนะครับก็ยังรักกันนะครับเหมือนเหนียวแน่นนะครับก็ ขอให้ วันที่17หวยออกนะครับขอให้ทุกท่าน รวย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 นะครับขอให้ถูกกับน้องบูมนะครับหรือถูกกับหลวงพี่ก็ได้นะครับเนาะมีอยู่2ท่านเนี่ยนะครับที่สไตล์ธนากร จัดให้ คือไปหาแต่ที่เด็ดๆมานะครับหาที่เด็ดๆมาให้ แฟนคลับ ทุกท่านนะครับก็รอลุ้นกันนะครับวันที่17นะครับแต่วันนี้เรามาลุ้นฮานอยกันก่อนนะครับว่าเย็นนี้ จะเข้ากี่นอยหรือ จะเฉียดหรือยังไงเรามาติดตามดูกันนะครับนะก็ขอให้แฟนคลับทุกท่านนะครับ เล่นจงมีสตินะครับก็ขอให้เล่นแบบ ตัวไหนที่ชอบน้อยไหนก็เล่นน้อยนั้นนะครับเนาะก็ส่วนมากจะ ดูจะพิจารณานะครับว่า ส่วนมากจะออกน้อยไหนนะครับ มากที่สุดนะครับเนาะ จะมีกับปกติที่ เห็นมามีปกตินะครับเนาะกับ VIP นะครับเนาะตอนนี้ พิเศษ ก็ ไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่นะก็แต่ให้การกันไว้แหละดีแล้วกันตัวละ2-3 บาทไว้นะครับเนาะก็เป็น มันเป็นหวยรายวันเราคาดเดาไม่ได้นะว่ามันจะออกในไหนนะครับเนาะก็ จะมีนะครับเราจะบอกอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าจะมี41นะครับ40นะครับ 45นะครับ35นะครับ56นะครับ42นะครับ นี่แหละครับคือ6คู่เหมือนเดิมนะครับสำหรับสไตล์ธนากรก็ ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ไม่ทิ้งกันนะครับแล้วก็ท่านไหนที่เข้ามาชมคลิปใหม่ๆนะครับก็ ขอบคุณมากๆนะครับที่ กดติดตามกดกระดิ่งให้นะครับแล้วก็อย่าลืมกดแชร์ให้ด้วยนะครับแชร์ไปเยอะๆนะครับเพื่อสไตล์ธนากรนะครับจะได้มีเงินมีทองค่าน้ำมันรถนะครับ ก็อาศัยแฟนคลับนี้แหละครับเนาะที่เป็น นี่ให้ตอนนี้สไตล์ธนากรก็ ไม่ได้เงินนะครับก็มาทำงานนะมาหาทำงานนะครับหาทำงานเอาด้วยแล้วก็ มาหา คลิปที่ โชคลาภนะครับ ยังไงก็ไม่ทิ้งนะครับก็คือเอา จะต้องคอไปหา น้องบูมอย่างนั้นแล้วก็คอกันคุยกันนะครับเนาะแล้วก็ทำเป็นคลิปนะครับเนาะ ก็ตอนนี้ผมอยู่ที่กรุงเทพผมไม่สามารถกลับลงไปได้นะครับที่บ้านนะครับเพราะว่าโดนกักตัวนะครับก็เลยปล่อยให้ซาซาก่อนนะครับถึงจะบางทีอาจจะได้ลงไปนะครับเนาะเพื่อพี่น้องแฟนคลับเหมือนเดิมนะครับเนาะแต่ยังไงก็เหมือนเดิมแล้วครับเพราะว่ามีอะไรเดี๋ยวยายกับแม่น้องบูมเขาก็จะส่งข่าวอยู่ตลอดเวลานะครับเนาะก็ สไตล์ธนากรก็ขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณมากๆสำหรับแฟนคลับทุกๆท่านนะครับผม ก่อนที่เราจะปิดคลิปนะครับก็อย่าลืมนะครับ41นะครับ41นะครับ41นะครับแล้วก็40นะครับ แล้วก็45นะครับ35นะครับ56นะครับ ก็42นะครับ นี่แหละครับเนาะก็ นี่แหละคือ สไตล์ธนากรถ้าได้สิ่งไหนดีๆเข้ามาแล้วก็มาหยิบยื่นนะครับเมื่อมาแบ่งปันนะครับเป็นแนวทางให้แฟนคลับทุกท่านนะครับ น้องลินคุยอะไรหน่อยได้ไหมกับแฟนคลับสวัสดีนะครับนี่น้องลินขอคุย
อื
ก็
ม
บอกว่า ขอบคุณมากที่มาติดตาม
ก็ ขอขอบคุณแฟนคลับนะคะ ที่มาติดตามพี่ธนากรที่ไม่ทิ้งกันนะคะ ขอขอบคุณมากๆนะคะ วันนี้ก็ขอให้ถูกฮานอยนะคะ ขอบคุณค่ะ
นี่แหละครับคือเสียงน้องลินได้ยินเสียงครั้งแรกนะครับเนาะที่ แฟนคลับบางท่านก็อยากได้ยินเสียงนะครับก็ ก็ สไตล์ธนากรก็ ขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณทั้งน้องลินทั้งอะไรที่อยู่ข้างๆกันเสมอมานะครับเนาะก็ จะไม่ทิ้งกันไปไหนนะครับก็มีอะไรสิ่งดีๆที่สไตล์ธนากรมีก็จะรีบหยิบยื่นนะครับมาให้แฟนคลับก่อนทุกทุกครั้งนะครับก็สไตล์ธนากรก็เป็นห่วงเป็นใยเหมือนกันนะครับเนาะครับ เรื่อง โชคลาภโชคอะไรนะครับธนากรก็ ขอให้มีความสุขกันทุกท่านนะครับขอให้มีโชคขอให้มีลาภกันทุกๆวันนะครับขอให้เงินเต็มกระเป๋าทุกๆวันนะครับ อย่าลืมนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามให้สไตล์ธนากรด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้เราสองคนก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ